นี่เรายังอยู่ในเรื่องของสระเปลี่ยนรูปเหมือนเดิมนะคะยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเรายังไม่จบบทนะคะ ยังอยู่ที่เรื่องของสระเปลี่ยนรูป และกลุ่มเพื่อนที่เข้ามาทีหลัง เพิ่งจะเข้ามาเรียนวันนี้ ตอนนี้เพื่อนๆเขาเรียนถึง สระเออแล้วนะคะ ไม่ใช่อันนี้ นี่ เมื่อวานนี้เพื่อนๆเรียนสระเออ นะคะ เมื่อมีตัวสะกดออ่างเปลี่ยนเป็นสระอิ อันนี้คือของเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องที่เราเรียนเมื่อวานนี้สระเออ และวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของสระเออเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนรูปไม่เหมือนกัน นี่ ขออนุญาตย้ายตรงนี้แป๊บนึง นี่นะคะ รูปสระเออเปลี่ยนรูปเป็นเอเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด
ค่ะบ้านหนูฟ้าร้องค่ะ
แต่ว่าบ้านหนูฝนตกนะคะ
อ่ะ แล้วคุณจะเรียนไหมคะ ไม่ครูถามว่ายังจะเรียนไหมคนที่บ้านฝนตก ถ้าคุณจะไม่เรียนคุณก็ออกไป เลยแล้วไปดูในช่อง YouTube แต่ถ้าคุณสามารถเรียนได้คุณก็เรียน ขณะนี้คุณครูอัดวิดีโอแล้วนะคะ โอเคนะคะ รูปสระเออเปลี่ยนรูปเป็นเอเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเห็นไหมคะแตกต่างจากเมื่อวานทั้งที่เป็นสระเออเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนรูปแตกต่างกัน อันนี้เฉพาะตัวคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด แต่เหลือแต่แค่ รูปสระเอ แต่เมื่อวานนี้ออ่างเปลี่ยนเป็นสระอิ ออกเสียงเออเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้นะคะเมื่อมีตัวสะกดออ่างเปลี่ยนเป็นอีแต่วันนี้ไม่มีออ่างนะคะเหลือแต่สระเอตัวเดียวแต่ว่าเป็นตัวยอยักษ์สะกดนะคะ ทั้งหมดนี้คือ สระเออที่เปลี่ยน รูปเป็น เดี๋ยวนะคุณครูกดรับเพื่อนแป๊บนึง โอเคนะคะ ตัวอย่างคำที่อยู่ทางซ้ายมืออันนี้คือคำที่ยังไม่มีตัวสะกด ยังไม่มียอยักษ์สะกดนะคะมีคำว่าเกอ กอเออเกอ ขอเออเขอ งอเออเงอตอเออเตอ หอเออเหอ ยอเออเยอ ไอ้ลอเออเลอนะคะ เห็นไหมคะ เกอเขอเงอเตอเหอเลอ นี่คือยังไม่มีตัวสะกด พอเราเปลี่ยนมาทางขวามือ คุณกนภัทรคุณเป็นอะไร เมื่อมีตัวสะกดเป็นไงคะเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเหลือแต่สระเอตัวเดียวเห็นไหมนี่พออ่างไม่มีแล้วนะคะก็จะเปลี่ยนจากเกอเมื่อมีตัวสะกดก็จะเป็นกอเอยอเกยออกเสียงเออเหมือนเดิมนะ ขอเอยอเขย เงอก็จะเปลี่ยนมาเป็นงอเอยอเงย เตอ เปลี่ยนมาเป็นตอเอยอเตย เหอ เห็นไหมคะเหอเปลี่ยนมาเป็นหอเอยอเหย เลอ เปลี่ยนเป็นลอเอยอเลย นะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าสระเออเปลี่ยนรูปนะคะสระเออเปลี่ยนรูปเป็นเอเมื่อมียอยักษ์เป็นตัวสะกด นะคะ เหลือแค่สระเอตัวเดียว อันนี้คือคำตัวอย่างคำทั้งหมดมันมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าคุณครูเอามาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูเพียงแค่นี้แล้วก็จบเพียงแค่นี้ นะคะ ได้เวลาเขียนแล้วค่ะคุณกนภัทรและเวลาเมื่อกี้คุณครูอธิบายเธอก็ไม่ฟังด้วย โอเคนะเดี๋ยว ขออนุญาต ปิดตรงนี้แป๊บเดียว